สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ขอต้อนรับเข้าสู่มุมนี้
มุมนี้
รีแอค ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี
อือฮึ
นั่นก็คือเมษาจะกลับไปของ
โจอี้ภูวศิลป์ featuring จ๋าย TaitosmitH
ก็เอาจริงๆว่า เอ็ม วี เนี้ยลงมาแล้วสัปดาห์หนึ่ง
อือฮึ
ยอดวิวไปแล้วล้านหกละ
อือฮึ
เออ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมษาจะ
กลับไป
กลับไปจะเป็นอย่างไร โอ้ยจะต้องเป็นสตอรี่แน่เลย
ความโจอี้กับความพี่จ๋ายอะ
นึกออก แล้วคือความอีสาน คนอีสานอย่างนี้เปล่า
โอ้
เอ็ม วี เป็นขาวดำมาเลยเหรอ
อืมน่าจะ
เธอคือที่หนึ่งของฉัน เธอคือทุกอย่างของฉัน คือเหตุผลเดียวที่วิ่งตามฝันดันด้นมาไกล เธอคงจะเหนื่อยจะล้า
อื ม
นั่นแหละที่เป็นปัญหา เนิ่นนานเท่าไรกันนะที่เธอต้องรอ ลูกชายหัวแก้วหัวแหว
อือหือเขาว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน่ะ
น
กูร้องไห้อีกไหมนี่
อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มา ไม่รู้ราคาเท่าไร หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้ง คงยังไม่พอ อยากทดแทนความรักที่เธอนั้นมีให้ฉันในวันที่ท้อ รอนะรอแม่จ๋าบอกลาความจน
อือหือแล้วกล่าวเป็นแบบ transition มาแบบเนี้ย
อือหืออือหือ
จากกูมาแต่โดนแล้วไผสิว่ายังกะสร้างสิไต่เต่าเอารางวัลอันเทิงนั่นเอาลงมาให้อีแม่เป็นของขวัญโอ้ยหนอบ่แค่คำบอกบ่มีค่าบ่ยอมแพ้โซสตาสูงเสียดฟ้ามึงมาเลยสูงเสียดฟ้ามึงมาโหลดมาโปรดคักโพดแน่อีแม่จ๋า
อุ้ย
เดือนเมษาจะกลับไป เอาข้าวของมากมายไปฝาก เดือนธันวาจะกลับไป เอาแก้วแหวนเงินทองไปกอง ตรงหน้า ไม่นานไม่ช้า ถ้าแน่เด้อแม่ อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มาไม่รู้ราคาเท่าไร
อือหือ ขนลุก น้ำ
หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้งคงยังไม่พอ อยากทดแทนความรักที่
อือหื
โอ้โห
เธอนั้นมีให้
อ
น้ำขนลุกมาก
ฉัน ในวันที่ท้อ
โอ้โห
รอนะรอแม่จ๋าบอกลาความจน
อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มาไม่รู้ราคาเท่าไหร่ หากขอบใจสักหมื่นล้านครั้งคงยังไม่พอ อยากทดแทนความรักที่เธอนั้นมีให้ฉันในวันที่ท้อ
รอนะรอแม่จ๋า
มึง ขนลุกแบบ
บอกลา ความจน
อือหื
อือหือ
อ มีต่อไหมเผื่อแบบ
มีอีกเหรอไม่มีแล้วน่าจะ end credit แล้ว
อืม
นะ end credit แล้ว
ก็เป็นเพลงที่
สะเทือนอารมณ์
อืม ก็คือคำร้องถ้าออกมาจากพี่จ๋ายก็คือ
ก็พี่จ๋าย
ก็พี่จ๋ายเลยอะคำร้องแบบเออนี่คือคำร้องพี่จ๋ายอะแล้วบวกกับความโจอี้ที่แบบเพลงแรกคือดวงเดือนอะ แล้วแบบอือหือ
อืม เข้าใจได้
เข้าใจน้ำเสียงโจอี้คือเหมาะกับเพลงถ่ายกับการถ่ายทอดเพลงอะไรแบบเนี้ย
แล้วคือ Type แบบก็ต้องบอกว่าโจอี้กับพี่จ๋ายอะพอ character มาแบบเนี้ยแล้วมัน
พี่จ๋าย
match กันเนาะ
อืม
คือคือหมายถึงว่าคือเราก็รู้ background story ของทั้งคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมัน
อืม
match
อืม
แล้วมันเหมาะกับการที่จะเล่าเรื่องอะไรแบบนี้มาก จริงๆอ่ะเมษาจะกลับไปอ่ะคือหมายถึงว่าจริงๆอ่ะปกติมันก็คืออ่ะง่ายๆมันคือสงกรานต์
อืม
มันคือปีใหม่ไทย
ที่แบบกลับบ้าน
ที่แบบทุกคนจะกลับไปหาที่บ้านมันเป็นวันหยุดยาวที่ทุกคนจะได้กลับไปรดน้ำดำหัวคนในครอบครัวทุกคนจะว่างตรงกันแล้วก็กลับไปเจอ
อืม อืม อืม
แต่ว่ามีอีกท่อนหนึ่งที่เราบอกว่าแล้วธันวาจะกลับมาอีกพร้อมแก้วแหวนเงินทองไปกองคือหมายความว่า
ฟิลสิ้นปีป่ะ
ฉันจะสู้ตั้งแต่เมษาเข้าใจปะตั้งแต่เมษาไปจนถึงธันวาคือระยะเวลาที่ต่อสู้อีกกี่เดือนเนี่ยแค่เนี้ยแต่จะกลับไปอีกทีอ่ะคือปีใหม่และทำให้แม่ได้สบายเข้าใจปะ
อ่า อ่า อืม อืม อืม
แล้วคือแบบมันไม่ใช่อุ้ยจะร้องไห้มันไม่ใช่ว่าทั้งคู่ไม่ได้อยากอยู่ด้วยกันไม่ได้อยากไม่อยากอยู่ด้วยกันแต่คือต่างคนต่างมีภาระต่างคนต่างมีหน้าที่
ภาระและหน้าที่ที่ต้องทำ
ใช่
และจุดประสงค์คือเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน คือเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างสุขสบายและมีความสุข
ใช่
แล้วแบบเนื้อ เอ็ม วี ที่ถ่ายทอดออกมา ไม่ได้กองยากไม่อะไรเลยแบบ ตรงๆตามเนื้อเพลงอะแล้วแบบ เออ เนี่ยแหละ
แล้วเขาหยิบยก symbolic ของนักมวยอ่ะคือนักมวยเป็นสัญญาของการเป็นนักสู้อยู่แล้วเข้าใจปะ
นักสู้ อืม
พอแบบเห็นปะแล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่อยู่สังเวียนอ่ะแล้วแม่ก็คือทำนาที่เป็นป่าข้าวอ่ะแล้วลูกก็แบบเป็นนักมวยอ่ะมันมันเหมือนเขาต่างคนต่างสู้อ่ะเข้าใจปะแต่ว่าเขาหยิบ
อืม อืม
symbolic ของการเป็นแบบสังเวียนมวยอ่ะ
อืม
มาใส่อ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดีจังเลยเนาะ
อืม มันดีฟมันถึงอะ
จริงแล้วคือ
กับอีกซีนที่ชอบคือซีนที่เป็น
เอาจริงๆเอ็มวีไม่ได้มีสีมาบิวอารมณ์เราเลยนะ
ไม่มีเลย แต่ชอบซีนที่กราบเหมือนแบบจะกราบเวทีแต่ว่ากราบแม่อะแล้วแบบเป็นทางที่แบบโอ้โห
เออ ใช่ก็คือกราบปุ๊บแล้วเป็น transition ที่แม่แบบอยู่อยู่ทุ่งนาเออดีอ่ะแบบ
อันนั้นชอบมาก กับตอนที่น็อกไปแล้วแบบเหมือนมีก็มีย่ามาอยู่บนมีนามาอยู่บนสังเวียนแล้วแม่ก็ลูบหัวแล้วแบบแฟดความเก่าๆที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมา
เออมันมันเหมือนแบบเวลาที่เราซ้อมเหนื่อยแล้วนอนตักแม่อยู่ที่นาเข้าใจปะแล้วแบบแม่ก็ปลอบใจให้กำลังใจแบบ
อืม จริง อืม
อุ๊ยมันดีอ่ะทุกคนเอาจริงๆคือใครที่ดู
ดีเลยอ่ะ
reaction เนี้ยเราอยากให้กลับไปดู เอ็ม วี แบบตัวเต็มๆอ่ะอีกทีนึงแบบแล้วคือสีมันไม่ได้มันไม่ได้เร้าอารมณ์เราคือสีมันแบบเข้าใจปะมันก็สีขาวดำอ่ะมันก็คือแต่มันดีจังเลยอ่ะแล้วพอมันเป็นมันเป็นเด็กอ่ะเข้าใจปะพอเขาใช้ช่วงเวลาที่เป็นเด็กอ่ะกับเรื่องของแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันถึงจังเลยอ่ะมันมันมันลึกเนาะ
อืม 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 เนี่ยตอนที่ดู เอ็ม วี อ่ะมันจะมีซีนที่แบบว่าแม่เองป่วยหนักให้กลับมาดูอันเนี้ยลุ้นมากกลัวว่าแบบจะมีซีนที่ต้องสูญเสียไหมเพราะแบบไม่
ไม่
ไม่อยากเห็นเท่าไหร่แต่คือ
เออ
ถึงแม้มันจะแบบบางเอ็มเพลงแนวเนี้ยมันอาจจะมีซีนที่แบบเกิดการสูญเสียบ้างแต่เนี้ยแบบไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบอย่างนั้นแต่แบบมันเศร้าอ่ะแล้วแบบบางทีมันก็แบบดูแล้วมันจะแบบเราจะดีไปหรืออะไรยังไงแต่แบบเออดีที่ไม่มีแต่ก็คือรู้ว่าแบบณตอนนี้คือก็คืออยากกลับไปแล้วก็
อืม
คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขกัน
เห็นถึงความตั้งใจว่า
อืม
เรากำลังโฟกัสในหน้าที่และเราก็มีเป้าหมายและเราสัญญาว่าเราอาจจะกลับไป
อืม เมษาจะกลับไป
เออ ดีมากเลยอ่ะ
จริง
แต่เปิดคลิปมาคือสดใสมาก
จริง
แต่คือหมายถึงว่าทุกคนมันไม่
พอมันดู เอ็ม วี แล้วแบบมันก็ถูกย้อมด้วยอารมณ์ของ
มันไม่ได้มัน
เอ็ม วีไง
มันไม่ได้เศร้านะสำหรับเรามันไม่ได้เศร้าขนาดนั้น แต่มัน มันเหมือนทำให้เราหวนคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง หรือแบบนึกถึงบางอย่าง
มันถึง
อืม
มันสื่อถึง มันทำแล้วมันถึงอะ
ทั้งๆที่ตัวละครก็ไม่ได้มากไม่ได้หมาย
ไม่
ไม่ได้เล่าอะไรเยอะ แต่ฉลาดเล่า
ไม่ได้
ฉลาดใช้ symbolic
อื ม
วิธีการเล่าเรื่อง วิธีการถ่ายทอด เนื้อเพลง ดนตรี เอ็ม วี
อืม
ครบ อันนี้คือครบรส
ก็ตรงตามเพลง เอ็ม วี ต้องถ่ายทอดเพลง ซึ่งก็คือส่งเสริมเนื้อเพลงไปด้วยกัน
ดี
ไม่ได้ปล่อยให้เพลงทำหน้าที่อยู่คนเดียว
เนาะ เฮ้ยดีจังเลย อยากให้ทุกคนน่ะ กลับไปดู เอ็ม วี นี้ ด้วยตัวเองอีกครั้ง
อืม
เนาะ มันดีมากๆทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ให้กับพวกเรามุมนี้
รีแอค
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เปิดคลิปสดใส